ตอนนี้ก็อยู่กันที่
ลายผ้าปัก อยู่ข้างในนะครับในป่ายางเรานะครับ
งาน หนาวนี้ที่หลงดอยนะครับ
อ่ะก่อนจะไปกันต่อเบรกนี้แป๊บหนึ่งแล้วเราไปดูจุดเริ่มต้นของงานกันครับ สำหรับงานกิจกรรมหนาวนี้ที่หลงดอยเนี่ยจัดขึ้นที่ศูนย์การเรียนรู้หลงดอยครับอยู่บริเวณพิพิธภัณฑ์ผ้าปักชาวเมียนอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรครับ ใช้เวลาเดินทางจากในเมืองกำแพงเพชรมาประมาณ1ชั่วโมงก็จะมาถึงบริเวณศูนย์การเรียนรู้หลงดอยครับบรรยากาศเป็นกันเองมากโดยงานวันนี้นะครับก็จะเป็นการถ่ายทอดวัฒนธรรมต่างๆของชาติพันธุ์เผ่าเมียนนะครับหรืออิ้วเมี่ยนนะครับในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรก็จะมีทั้งอาหารการกินรวมถึงการแสดงต่างๆอย่างที่จะได้รับชมกันนี้ก็จะเป็นการแต่งกายของเจ้าบ่าวเจ้าสาวชาวอิ้วเมี่ยนครับ
กำลังรับชมบรรยากาศของ
แล้วก็มีผลิตภัณฑ์จากโรงเรียนคลองลานวิทยานะครับ
ชนเผ่าชาติพันธุ์อิ้วเมียนนะครับตอนนี้เขากำลังสาธิตเรื่องของ
อาจารย์เก่งพานักศึกษาน้องๆเข้ามาร่วม
การแต่งกายชุดแต่งงานกันอยู่นะครับทั้งเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวเลย
กิจกรรมกับชาวหลงดอยเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
นอกจากนี้นะครับยังมีการแสดงเป็นการรำของชนเผ่าลาหูด้วยครับก็เป็นอีกหนึ่งชาติพันธุ์ที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรในบริเวณอำเภอคลองลานนั่นเอง
คนเป่าแคนบอกเสียงจะหมดแล้วไม่ไหว ต้องใช้พลังเสียงค่อนข้างจะเยอะ
สำหรับคนที่สนใจนะครับสามารถไปร่วมงานได้อีกวันหนึ่งคือวันอาทิตย์ที่ 8 ธันวาคม 2567 ครับงานนี้มีอยู่แค่ 2 วันก็คือวันเสาร์ที่ 7 และวันอาทิตย์ที่ 8 นะครับไปได้ตั้งแต่ช่วง 9 โมงเช้าถึงช่วง 6 โมงเย็นเลยนะครับก็แวะไปเที่ยวชมวัฒนธรรมชาติพันธุ์ในพื้นที่กันได้ครับ